สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวพลอยหอวังขอโทษปมดราม่าคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พิมฐา พิธีกรสาวพลอยหอวังถือเป็นคนดังอีกรายที่โดนลูกหลงจากปมดราม่าเน็ตไอดอลคนดังพิมฐาฐานิดามานะเลิศเรืองกุล ออกมาแจ้งข่าวผ่านโซเชียลส่วนตัว ว่าตนเองติดเชื้อโควิดและได้รับการรักษาแล้วพร้อมแจ้งท้ายไลน์และขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งมีเพื่อนดาราเข้ามาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบและโดนทัวร์ลงเพียบเช่นกันหลังชาวเน็ตมองว่าการกระทำของพิมฐานั้นถือเป็นการกระทำที่ไม่มีจิตสำนึกไปจากพื้นที่ เสี่ยงไม่ยอมกักตัวสร้างความเดือดร้อนให้สังคมส่วนรวม ล่าสุด พลอยหอวังได้เล่น IG Story พร้อมตั้งคำถามว่าอยากเห็นอะไรใน Walk อเมริกาบ้าง ปรากฏว่ามีผู้ใช้ IG รายหนึ่งเข้ามาเขียนว่าเห็นใจใครก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่คนที่ไม่มีจิตสำนึกค่ะเห็นใจนักเรียนเชียงใหม่อย่างพวกหนูหน่อยจะตายแล้วค่ะ โดยสาวพลอยชี้แจงและกล่าวคำขอโทษว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะพอรู้ว่าน้องได้รับเชื้อเลยลงไปให้กำลังใจ ไปโดยไม่รู้เรื่องราวตื้นลึกหนาบางตอนนี้ได้ไปตามข่าวสารรับฟังข้อมูลเพิ่มแล้วก็ขอให้น้องๆนักศึกษาเจ้าของกิจการที่โดนปิดชาวเชียงใหม่ชาวลำพูนรวมถึงทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย ต้องขอโทษอีกรอบที่อาจทำให้หลายๆคนได้รับผลกระทบไม่พอใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ และขอให้เคสนี้เป็นบทเรียนสำหรับน้องพิมฐา ลูกแบงค์และตัวพลอยเองด้วยปล.พลอยได้ทำการลบคอมเมนต์และตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่สมควรจริงๆและขอขอบคุณทุกคนที่เตือนเข้ามาด้วยนะคะ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ